มาสรุปเหรียญรางวัลโอลิมปิกกันต่อนะผมที่ปารีสฝรั่งเศสประจำวันที่ 3 สิงหาคม 67 อัปเดตตามเวลาประเทศไทยตี 3:48 นาทีหรือว่าตามเวลาท้องถิ่นที่ฝรั่งเศสที่ 4 ทุ่ม 48 นาทีนะครับข้อมูลจากเว็บไซต์ olympic.com เช่นเดิมผู้นำอันดับ1ของตารางตอนนี้ยังเป็นจีนอยู่นะผมแต่ว่าการเคลื่อนไหวอันดับ2ถึง8โดยประมาณนี่ก็มีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะครับอันดับ1ตอนนี้ก็คือเป็นจีนครับผมก็มี 13 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน 9 เหรียญทองแดงอันดับ2เป็นฝรั่งเศสเจ้าภาพ 11 เหรียญทอง 12 เหรียญเงิน 13 เหรียญทองแดงอันดับ 3 เป็นออสเตรเลีย 11 เหรียญทอง 6 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดงอันดับ 4 เป็นสหรัฐอเมริกา 9 เหรียญทอง 18 เหรียญเงิน 16 เหรียญทองแดงอันดับ 5 สหราชอาณาจักร 9 เหรียญทอง 10 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดงอันดับ 6 เป็นญี่ปุ่น 8 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 6 เหรียญทองแดงอันดับ 7 เป็นเกาหลีใต้ 7 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดงอันดับ 8 อิตาลี 5 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดงอันดับ 9 เป็นเนเธอร์แลนด์ 4 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงอันดับ 10 เป็นแคนาดา 3 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 6 เหรียญทองแดงอันดับ 11 เป็นเยอรมัน 2 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงแล้วมาอันดับ 12 มี 2 ประเทศ 1 นิวซีแลนด์ 2 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงอันดับ 12 ประเทศที่ 2 โรมาเนีย 2 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงจากอันดับ 12 มาอันดับที่ 14 มี 1 ชาติฮังการี 2 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงจากอันดับ 14 มาอันดับ 15 มี 2 ประเทศ 1 ฮ่องกง 2 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดงอันดับ 15 ประเทศที่ 2 เป็นไอร์แลนด์ 2 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดงจากอันดับ 15 มาอันดับที่ 17 มีชาติเดียวเป็นโครเอเชีย 2 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดงต่อเลยอันดับที่ 18 อาเซอร์ไบจาน 2 เหรียญทองอันดับที่ 19 บราซิล 1 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดงอันดับที่ 20 สวีเดน 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงอันดับที่ 21 จอร์เจีย 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงินอันดับที่ 22 สวิตเซอร์แลนด์เหรียญทองมาแล้วเหมือนกัน 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดงอันดับที่ 23 สเปนเหรียญทองก็มาแล้ว 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดงอันดับที่ 24 เซาท์แอฟริกาเหรียญทองก็มาแล้วเช่นกัน 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงอันดับที่ 25 มี 3 ประเทศ 1 เบลเยียม 1 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดงอันดับที่ 25 ประเทศที่ 2 คาซัคสถาน 1 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดงอันดับที่ 25 ประเทศที่ 3 อุซเบกิสถาน 1 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดงและจากอันดับที่ 15 มาอันดับที่ 18 มี 1 ประเทศกัวเตมาลา 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดงจากอันดับที่ 28 มาอันดับที่ 29 มี 5 ประเทศ 1 อาร์เจนตินา 1 เหรียญทองอันดับที่ 29 ประเทศที่ 2 เอกวาดอร์ 1 เหรียญทองอันดับที่ 29 ประเทศที่ 3 สโลเวเนีย 1 เหรียญทองอันดับที่ 29 ประเทศที่ 4 เซอร์เบีย 1 เหรียญทองอันดับที่ 19 ประเทศที่ 5 อูกันดาเข้ามาใหม่ได้ 1 เหรียญทองเลยและอันดับที่ 29 กระโดดมาอันดับที่ 34 มี 2 ประเทศ 1 อิสราเอล 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงอันดับที่ 34 ประเทศที่ 2 เม็กซิโก 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงและจากอันดับที่ 34 มาอันดับที่ 36 เป็นเกาหลีเหนือ 2 เหรียญเงิน และต่ออันดับที่ 37 มี 2 ประเทศ 1 ประเทศกรีซ 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง อันดับที่ 37 ประเทศที่ 2 เป็นโปแลนด์ 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง จากอันดับที่ 37 มาอันดับที่ 39 กระโดดมาเลย มี 3 ประเทศ 1 โคโซโว 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับ 39 ประเทศที่ 2 ตุรกีหรือตุรกี 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 39 ประเทศที่ 3 เป็นยูเครน 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง และจากอันดับที่ 39 มาอันดับที่ 42 มี 4 ประเทศ 1 เอธิโอเปียเข้ามาใหม่ได้ 1 เหรียญเงิน อันดับ 42 ประเทศที่ 2 เป็นฟิจิ 1 เหรียญเงิน อันดับที่ 42 ประเทศที่ 3 เป็นมองโกเลีย 1 เหรียญเงิน อันดับที่ 42 ประเทศที่ 4 เป็นตูนิเซีย 1 เหรียญเงิน และจากอันดับที่ 42 กระโดดมาอันดับที่ 46 เลย มีประเทศเดียวเป็นอินเดีย 3 เหรียญทองแดง จากอันดับ 46 มาอันดับที่ 47 มี 2 ประเทศ 1 เป็นมอลโดวา 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 47 ประเทศที่ 2 เป็นทาจิกิสถาน 2 เหรียญทองแดง และจากอันดับที่ 47 มาอันดับที่ 49 มี 5 ประเทศ 1 เป็นออสเตรีย 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 49 ประเทศที่ 2 เป็นเช็กเกียเข้ามาใหม่ได้ 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 49 ประเทศที่ 3 เป็นอียิปต์ 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 49 ประเทศที่ 4 เป็นโปรตุเกส 1 เหรียญทองแดง และอันดับที่ 49 ประเทศที่ 5 เป็นสโลวาเกีย 1 เหรียญทองแดง ส่วนประเทศไทยก็ยังไม่มีเหรียญนะครับ